สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง Sportbar News ค่ะวันนี้มาอัปเดตผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2022-2023 ในสัปดาห์ที่ 37 ค่ะและจากผลการแข่งขันเมื่อวันเสาร์ที่ 20 พฤษภาคม 2566 ท็อตแนมฮอตสเปอร์แพ้เบรนท์ฟอร์ด 1-3 บอร์นมัธแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 0-1 ลิเวอร์พูลเสมอกับแอสตันวิลล่า 1-1 วูฟแฮมตันวันเดอเรอร์เสมอกับเอเวอร์ตัน 1-1 ฟูแล่มเสมอกับคริสตัลพาเลซ 2-2 และนอตติงแฮมฟอเรสต์เอาชนะอาร์เซนอลไป 1-0 ค่ะ และจากผลการแข่งขันในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะก็ทำให้อาร์เซนอลค่ะที่เล่นผิดฟอร์มและก็แพ้มา2นัดติดต่อกันทำให้พวกเขาอยู่ในอันดับที่2โดยลงแข่งไป37นัดมี81คะแนนตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้จ่าฝูงอยู่4คะแนนแต่ลงแข่งมากกว่าอยู่2นัดนะคะและจากจำนวนนัดที่เหลืออยู่ทีมปืนใหญ่ก็ไม่สามารถทำคะแนนไล่ตามทีมเรือใบสีฟ้าได้ทันค่ะจึงทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่จะลงแข่งขันในคืนวันนี้ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2022-2023 ไปครองโดยเหลือการแข่งขันอีก3นัดก่อนจบฤดูกาลค่ะส่วนอาร์เซนอลค่ะได้รองแชมป์พรีเมียร์ลีกนะคะแล้วก็จะได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบ7ปีค่ะส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะที่ฟอร์มกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งก็ชนะมา2นัดติดต่อกันค่ะทำให้ทีมปีศาจแดงยังยึดอันดับที่4อย่างเหนียวแน่นโดยลงแข่งขันไป36นัดมี69คะแนนเท่ากับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทีมอันดับ3แต่ว่าผลต่างประตูได้เสียน้อยกว่า24ประตู ด้านลิเวอร์พูลค่ะที่ในสัปดาห์นี้ได้โรเบโต ฟิมิโนเป็นฮีโร่ยิงประตูช่วยให้ทีมรอดพ้นจากความพ่ายแพ้นะคะแต่ก็ทำให้หงแดงถูกหยุดสถิติชนะ7นัดติดต่อกันไว้ในนัดนี้ค่ะและก็ยังคงอยู่ในอันดับที่5โดยลงแข่งไป37นัดมี66คะแนนตามหลังทีมอันดับที่4อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่3คะแนนแต่ลงแข่งมากกว่าอยู่1นัดนะคะก็ทำให้การลุ้นทำอันดับไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้ายากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะส่วนแอสตันวิลล่าที่ในเกมเมื่อคืนนี้ก็โชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่งแล้วก็เก็บ1คะแนนสำคัญนอกบ้านได้สำเร็จนะคะก็ทำให้ทีมสิงห์ผงาดอยู่ในอันดับที่7ค่ะโดยลงแข่งขันไป37นัดมี58คะแนนส่วนท็อตแนมฮอตสเปอร์ค่ะที่ฟอร์มกลับมาไม่ดีอีกครั้งแพ้มา2นัดติดต่อกันและ5นัดหลังสุดนะคะชนะ1เสมอ1แพ้3ก็ทำให้ทีมไก่เดือยทองอยู่อันดับที่8ค่ะโดยลงแข่งไป37นัดมี57คะแนนค่ะส่วนเบรนท์ฟอร์ดก็เป็นอีกทีมนะคะที่ในเกมเมื่อคืนนี้โชว์ฟอร์มนอกบ้านได้ดีเช่นเดียวกันและก็ชนะมา2นัดติดต่อกันค่ะทำให้ทีมผึ้งพิฆาตนั้นอยู่อันดับที่9โดยลงแข่งไป37นัดมี56คะแนน ส่วนฟูแล่มนะคะที่พลาดโดนตีเสมอได้ในช่วงท้ายเกมและถูกหยุดสถิติชนะ 2 นัดติดต่อกันไว้ที่นัดนี้ก็ทำให้ทีมเจ้าสัวน้อยค่ะอยู่อันดับที่ 10 โดยลงแข่งไป 37 นัดมี 52 คะแนน ด้านคริสตัลพาเลซค่ะที่ในเกมเมื่อคืนนี้เก็บ 1 คะแนนนอกบ้านได้สำเร็จและ 5 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ก็ทำให้ทีมปราสาทเรือนแก้วขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 11 ค่ะโดยลงแข่งไป 37 นัดมี 44 คะแนนส่วนวูฟแฮมตันนะคะที่ 5 นัดหลังสุดค่ะชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 อยู่อันดับที่ 13 ค่ะโดยลงแข่งไป 37 นัดมี 41 คะแนนห่างจากโซนตกชั้น 10 คะแนน ส่วนบอร์นมัธที่แพ้มา 3 นัดติดต่อกันและก็ 5 นัดหลังสุดค่ะชนะ 2 แพ้ 3 อยู่อันดับที่ 14 โดยลงแข่งไป 37 นัดมี 39 คะแนนห่างจากโซนตกชั้น 8 คะแนนค่ะ ส่วน Nottingham Forest ค่ะที่เกมเมื่อคืนนี้ก็โชว์ฟอร์มสุดยอดด้วยการปราบทีมปืนใหญ่ลงได้ก็ทำให้ 5 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 อยู่อันดับที่ 16 ค่ะโดยลงแข่งไป 37 นัดมี 37 คะแนนขยับหนีจากโซนตกชั้นออกมา 6 คะแนนจึงทำให้ทีมเจ้าป่านั้นรอดตกชั้นอย่างแน่นอนแล้วค่ะ และเอเวอร์ตันค่ะที่เกมเมื่อคืนนี้นะคะฮึดตีเสมอทีมหมาป่าได้ในช่วงท้ายเกมก็ทำให้เก็บ 1 คะแนนสำคัญนอกบ้านได้สำเร็จทำให้ตอนนี้ทีมท็อฟฟี่สีน้ำเงินอยู่อันดับที่ 17 โดยลงแข่งไป 37 นัดมี 33 คะแนนขยับห่างจากโซนตกชั้นออกมา 2 คะแนนค่ะ และในเกมคืนวันอาทิตย์ที่ 21 พฤษภาคม 2566 ค่ะก็จะมีเกมพรีเมียร์ลีกในสัปดาห์ที่ 37 เตะกันอีก 3 คู่โดยเวลา 19:30 น.เวสต์แฮมยูไนเต็ดจะพบกับลีดยูไนเต็ดถ่ายทอดสดทางช่องทรูพรีเมียร์ฟุตบอล 1 และทรูพรีเมียร์ฟุตบอล 2 ส่วนเวลา 20 น.ค่ะไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนพบเซาท์แฮมป์ตันถ่ายทอดสดทางช่องทรูพรีเมียร์ฟุตบอล 3 และ ID Station ช่อง 894 และเวลา 22 น.แมนเชสเตอร์ซิตี้พบเชลซีถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football 1 และ True Premier Football 2 ค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2022-2023 ในสัปดาห์ที่ 37 ที่ Sportbar News นำมาอัปเดตและนำมาฝากให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังในวันนี้ค่ะ